สวัสดีทุกๆคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ตอนกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยเรามาอยู่กับ 5 อาวุธที่ดีที่สุดในเกม ซึ่งก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการจัดอันดับอาวุธจากอาวุธที่ดีที่สุดในแต่ละสายเว้ยก็คือบางอาวุธเนี่ยมันอาจจะดูดีกว่าบางสาย แต่ว่าสุดท้ายแล้วผมจะจัดอาวุธที่ดีที่สุดในแต่ละสายนะครับ เช่น อาวุธที่ดีที่สุดในสายดาบ อาวุธที่ดีที่สุดในสายดาบใหญ่ สายหอก สายธนู อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 สายเนาะเกมนี้ก็คือเป็นดาบเล็ก ดาบใหญ่ สื่อเวท ธนู แล้วก็หอกก็คือ 5 อย่างพอดีนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยจะเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคิดเห็นแตกต่างอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีการตีกันในคอมเมนต์ผมขออนุญาตลบคอมเมนต์ก็แล้วกันเนาะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันครับ ผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกม 24 ชั่วโมง การันตีด้วยยอดผู้ติดตามหลักแสนคน เติมได้ทั้งใน Face ใน Line Instagram และเว็บไซต์ Richman Shop เติมถูกเติมไว ไว้ใจ Richman Shop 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 และสำหรับใครที่กำลังมองหา ID เริ่มต้นเกนชินในราคาถูก ผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง PlayZone นอกจากที่ร้านเขาจะมีระบบต่างๆที่เยอะมากแล้วเนี่ย ร้านของเขายังมีในเรื่องของการซื้อ ID แบบอัตโนมัติแถมยังมีการรับประกัน ID ให้ถึง 30 วัน รวดเร็วทันใจปลอดภัยต้อง PlayZone อาวุธสายที่ 1 สายดาบนะครับ อาวุธสายนี้เนี่ยผมมองว่าดาบที่ดีที่สุดของสายนี้นะครับจะมีอยู่ด้วยกัน 2 เล่มด้วยกัน คือผมให้เสมอกันเลย แต่ว่าจะเสมอในคนละด้านกันนะครับ ดาบแรกที่นี่ดาบแรกนี้มีชื่อว่า Mistsplitter Reforge ครับ โดย Mistsplitter Reforge เนี่ยจะเป็นดาบที่สามารถใช้ได้กับตัวละครหลายตัวมากๆในเกมนี้ stat ที่เขาให้มาเนี่ยก็จะมีในส่วนของ Base ATK ที่สูงที่สุดในบรรดาดาบเล็กทั้งหมดนะครับ ก็คือยังไม่ได้สูงที่สุดในเกมนะ ถ้าสูงที่สุดในเกมจะเป็น 741 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ว่าอันนี้คือ 674 นะครับ ก็คืออยู่ใน tier เป็น ATK tier ค่อนข้างสูง ส่วนความแรงคีเนี่ยจะให้มาอยู่ที่ 44.1 ซึ่งถือว่าเป็น tier ค่อนข้างจะต่ำอยู่นะครับ แต่ว่า 44% ก็ถือว่ามันเพียงพอที่จะทำให้เราปั้น stat ได้ง่ายขึ้นแล้วเนาะ ทีนี้เนี่ยดาบเล่มนี้มีความสามารถหรือว่า perk ของอาวุธคืออะไรบ้างนะครับ ก็คือคุณเนี่ยจะได้รับโบนัสทุกธาตุ 12% ครับ หมายความว่าไม่ว่าตัวละครนั้นจะเป็นธาตุอะไร หรือโดนเคลือบธาตุอะไรอยู่ เท่านั้นยังไม่พอ เมื่อตัวของดาบเล่มนี้เนี่ยทำการเก็บ stack มันจะเพิ่มในส่วนของโบนัสธาตุ 8% 16% 28% ตามลำดับนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ขั้น ซึ่งในแต่ละขั้นเนี่ย ก็จะคิดตัวของ stack แตกต่างกัน มีทั้งในเรื่องของการใช้ท่าไม้ตาย การโจมตีปกติที่เป็นความเสียหายธาตุ แล้วก็ stack ที่เมื่อคุณไม่มีท่าไม้ตายเว้ย เช่น เมื่อคุณไม่มีท่าไม้ตาย คุณจะได้1 stack เมื่อคุณกดท่าไม้ตาย คุณจะได้อีก1 stack เมื่อคุณโจมตีปกติที่เป็น damage ธาตุคุณจะได้อีก1 stack หมายความว่าตัวละครธรรมดาทั่วไปเนี่ยครับสามารถทำได้สูงสุดอยู่ที่2 stack ถ้าเกิดคุณไม่ได้เคลือบธาตุ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเคลือบธาตุปุ๊บคุณก็จะได้สูงสุดถึง3 stack เลย แล้วคุณก็จะได้โบนัสธาตุจากไอ้ดาบเล่มนี้เนี่ยแค่ดาบนะ 40% ครับ คือคุณได้ damage ช่องกลาง 40% เลยนะ และอย่าลืมว่าดาบเล่มนี้ base ATK สูงที่สุด ความแรงคริอีก 44%และโบนัสธาตุ 40%นะ นี่เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมเนี่ยให้ในส่วนของ Mistsplitter ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 1 ของสายดาบอ่ะแล้วก็อีกดาบหนึ่งก็คือในส่วนของ Primodial Jade Cutter ดาบเล่มนั้นผมขอไม่พูดอะไรเยอะนะครับ เอาเป็นว่าดาบเล่มนั้นจะเป็นดาบที่ให้คริที่ใส่ได้กับทุกตัวละครในเกม มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยให้ตัวของ Primodial Jade Cutter ขึ้นมาอยู่ในอันดับเดียวกันนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นดาบที่มีในเรื่องของอรรถประโยชน์ได้สูงที่สุดแล้ว และอาวุธถัดมานะครับผมนะในสายดาบใหญ่ผมขอยกอันดับหนึ่งให้กับ Wolf Gravestone นะครับถามว่าทำไมผมถึงยกให้ในส่วนของ Wolf Gravestone อย่างแรกเลยคือดาบใหญ่เล่มนี้นะครับให้พลังโจมตีมาอยู่ที่ 608 ซึ่งถือว่าเป็น base attack tier กลาง แล้วก็ให้ในส่วนของเปอร์เซ็นต์ ATK มาสูงถึง 49.6%หรือเกือบ 50% ซึ่งมันเทียบได้พอๆกับในส่วนของนาฬิกาเลย ถึงแม้ว่าดาบเล่มนี้เนี่ยครับมันจะดูเหมือนกับว่ามันดีที่จะใส่กับ main DPS เว้ยแต่ว่าไม่ใช่แค่นั้นฮะในตำแหน่งอื่นก็สามารถใส่ได้ด้วยเหมือนกัน เรามาดู perk กันดีกว่าว่าทำไมผมถึงพูดแบบนั้นนะครับอ่ะ perk ของอาวุธชิ้นนี้ก็คือมันจะเพิ่มพลังโจมตี 20%เมื่อศัตรูเลือดต่ำกว่า 30%ครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยมันใช้ได้ทั้งกับมอนหมู่แล้วก็มอนเดี่ยวนะ คือถ้าเกิดว่าเป็นมอนเดี่ยวเนี่ยมันก็โอเคถูกไหมเวลาสู้บอสสู้อะไรที่เลือดมันเยอะๆเนี่ยถ้าเกิดว่าบอสเลือดต่ำกว่า 30%คุณจะตีแรงขึ้น หรือว่าคุณจะได้พลังโจมตีเยอะขึ้น 20%นั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีมอนหมู่ คุณฆ่ามอนตัวไหนตัวหนึ่งไปสักปุ๊บ คุณฆ่ามอนสักตัวหนึ่งไปปุ๊บ คุณก็ได้เอฟเฟกต์อันนี้มาแล้วนะครับ ซึ่งไอเอฟเฟกต์ตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ทั้งหมด 12 วินาที แล้วก็cooldown 30 วินาทีนะครับ ดูเหมือนแย่ แต่ว่าอย่าลืมว่าดาบเล่มนี้ไม่ได้ใส่ได้แค่ในส่วนของ main DPS นะครับ เพราะว่าอะไร มาดูต่อ พลังโจมตีของสมาชิกทั้งหมดในทีมจะเพิ่มขึ้น 40%เป็นเวลา 12 วินาทีครับ หมายความว่าดาบเล่มนี้ ให้ตัวละคร support ใส่ก็ได้ ให้ main DPS ใส่ก็ดีฮะ ก็คือสมมติว่าผมใช้ยูล่าถูกไหมแล้วบอกว่ายูล่าผมเนี่ยใส่ดาบ Wolf แล้ว stat มันไม่ตึงเลย ผมไปใส่ดาบอื่นอย่าง Serpent Spine อะไรเงี้ย แล้วให้ในทีมเนี่ยสมมติในทีมผมมีซินหยานเอามาลดเกราะเนาะ ก็ใช้ซินหยานออกมาตีตอนที่มอนเนี่ยมีเลือดต่ำกว่า 30%คุณก็เอาซินหยานมาตีปุ๊บยูล่าได้ attack ไปถึง 40%ครับ ซึ่งนี่มันก็อยู่ในระดับที่แทบจะเท่ากับในส่วนของนาฬิกา ATK แล้ว ซึ่งถือว่าสูงมากๆครับ นั่นเลยเป็นสาเหตุที่ผมมองว่าดาบเล่มนี้ ดีที่สุดในบรรดาดาบใหญ่ทั้งหมดนั่นเอง เมื่อเทียบกับดาบใหญ่ทั้งหมดในเกมแล้วนะ และอาวุธที่ดีที่สุดในสายหอก ผมขอยกให้ Staff of Homa นี่ถือว่าเป็นอาวุธที่ผมมองว่าน่าจะโกงที่สุดในบรรดาอาวุธ 5 ดาวทั้งหมดเลยด้วยซ้ำนะ ถามว่าทำไมผมถึงมองอย่างนั้น โอเค เรามาดูกันดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยอาวุธชิ้นนี้มีในส่วนของ base ATK tier กลางอยู่ที่ 608 หน่วย และมีความแรงคริที่ให้มาสูงถึง 66.2%ซึ่งนั่นสูงกว่าหมวก มันสูงกว่าหมวกนะ หอกเล่มนี้เนี่ยถ้ามีแค่ stat ตรงด้านบนเนี่ยมันอาจจะยังดูไม่ได้โกงเกินไปขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันก็แค่ดูเหมือนปั้นง่าย ทีนี้เรามาดูในส่วนของ perk อาวุธกันบ้างดีกว่านะครับหอกเล่มนี้สามารถให้พลังชีวิตให้กับผู้ถือได้ 20% ก็คือมันจะทำให้เลือดผู้ถือนี้เยอะขึ้นมาอีก 20% ผมเดาว่าถ้าเกิดว่าคุณใส่หอกเล่มนี้เนี่ย ตัวละครโดยเฉลี่ยของคุณน่าจะมีเลือดแตะ 20,000 กันแล้วนะครับ นอกจากนี้จะได้รับโบนัสพลังโจมตีเป็น 0.8% ของพลังชีวิตสูงสุดของตัวละคร หมายความว่าสมมติว่าคุณมีเลือดตัวละครสูงสุดอยู่ที่ 20,000 มันจะหัก 0.8% ไปครับ หรือประมาณ 160 หน่วย ฟรีๆนะเว้ย 160 หน่วยฟรีๆเลยนะ แบบแค่ใส่อ่ะ คุณได้เลือดเพิ่ม คุณได้ ATK เพิ่ม เท่านั้นยังไม่พอฮะ หลังจากที่คุณเนี่ยมีเลือดต่ำกว่า 50% จะได้รับ ATK เพิ่มไปอีก 1% ของพลังชีวิตสูงสุด หมายความว่าถ้าเกิดเลือดคุณ 20,000 คุณจะได้ 1% ของ 20,000 ก็คือ 200 กลายเป็นว่าถ้าเกิดว่าเลือดคุณต่ำกว่าครึ่งเนี่ยครับ คุณสามารถได้ Attack จากหอกเล่มนี้ที่เป็นแค่ perk นะ ไม่นับ op หลักนะครับ perk นะ 360 เลยเว้ย ATK 360 ฟรีๆ กับเลือด 20% ความแรงคริ 66% แล้วก็ Attack 608 หน่วยที่เป็น base ATK นี่เป็นหอกที่ให้ทั้ง ATK ที่มาเยอะมากๆ ความแรงคริที่เยอะมากๆ แถมยังให้เลือดกับคุณอีก หมายความว่าหอกเล่มนี้สามารถใช้ได้กับตัวละครที่เกือบจะทุกตัวในเกมเลย นั่นเลยเป็นสาเหตุทั้งหมดนะครับที่ทำให้ผมให้ในส่วนของ Staff of Homa ขึ้นมาอยู่ในอันดับหนึ่งของหอกทั้งหมดนั่นเองครับ และมาถึงอาวุธที่ดีที่สุดในสายธนูครับ ผมไม่มีอาวุธชิ้นนี้อยู่ใน ID เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะครับที่คุณจะเห็น Hunter Bow เอาเป็นว่าอาวุธที่ดีที่สุดในเกมของ สายธนูเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Aqua Simulacra นะครับ ซึ่ง Aqua Simulacra เนี่ยครับมันเป็น อาวุธประเภทความแรงคริครับ โดยที่อาวุธเล่มนี้เนี่ยครับมันจะให้ในส่วนของ ATK มาอยู่ที่ 542 หน่วย ซึ่งอยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะเป็นเรียกว่า tier ต่ำเลยนะครับ ATK เนาะแต่ว่าจะให้ cri damage มาอยู่ที่ tier สูงคือ 88.2% ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับ ทีนี้ตัวของ perk อาวุธอะทำอะไรได้บ้าง perk อาวุธชิ้นนี้จะอยู่คล้ายๆกับ Staff of Homa ครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้แจก ATK นะ อาวุธชิ้นนี้ก็คือมันจะเพิ่มพลังชีวิตให้คุณ 16%ครับ แล้วก็เมื่อศัตรูอยู่ในบริเวณใกล้เคียงความเสียหายที่สร้างจากตัวละครที่ถืออาวุธนี้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสนามหรือว่าไม่ได้อยู่ในสนามก็ตาม จะเพิ่มขึ้น 20%ครับ หมายความว่าธนูเล่มนี้ใส่ได้ทั้ง Main DPS แล้วก็ Sub DPS ในเวลาเดียวกัน บวกกับการที่เขาเพิ่มเลือดมาให้คุณด้วย ก็จะทำให้คุณถึกขึ้นถูกไหมความแรงคริที่ให้มาถึง 88.2%ทำให้คุณเล่นง่ายขึ้น ATK ให้มาอาจจะน้อยหน่อยอยู่ที่ 542 หน่วย แต่ว่าให้ในส่วนของโบนัสช่องกลางมา 20%ซึ่งถือว่าสามารถทดแทนกันได้พอสมควร ทำให้ธนู อย่าง Aqua Simulacra เนี่ยผมมองว่าอาจจะดีที่สุดในบรรดาธนูทั้งหมดแล้ว แต่จริงๆผมยังชั่งใจว่าอาจจะมีธนูอีกอันหนึ่งที่ดีพอกันก็อย่างธนูตัวของ Thundering Pulse ที่เป็นของโยอิมิยะครับซึ่งธนูนั้นเนี่ยก็เป็นความแรงคีเหมือนกัน แต่ว่าจากที่ผมอ่านในส่วนของ perk อาวุธเนี่ยมันใช้ได้อยู่บางตัวเท่านั้นนะครับ บางตัวมันใช้ไม่ได้อะไรอย่างนี้ ก็เลยถือว่าตัวของ Aqua Simulacra มันดีที่สุดไปเลยแล้วกัน รองลงมาก็อาจจะเป็นในส่วนของ Thundering Pulse นะครับ ประมาณนั้น และต่อมาเรามาอยู่กับอาวุธที่ดีที่สุดในสายเวทอย่าง Lost Prayer to the Sacred Wind นะครับ ซึ่งสื่อเวทเล่มนี้เนี่ยครับ จะมีในส่วนของพลังโจมตีอยู่ที่ 608 ซึ่งเป็นATK tier กลางเนาะ แล้วก็ให้อัตราคีมาสูงถึง 33.1% อาวุธเล่มนี้จะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้กับตัวละครสื่อเวท 10%ที่ถือสิ่งนี้นะครับ หมายความว่าตัวละครสื่อเวทที่คุณรู้สึกว่ามันโดยส่วนใหญ่แล้วจะยืนนิ่งๆตีใช่ปะกลายเป็นว่าคุณเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น 10%เวลาคุณหนีเนี่ยมันก็จะเคลื่อนที่ได้ไกลขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่เนี่ยมันทำให้คุณ dash ได้ไกลขึ้นด้วยนะเผื่อไม่รู้นะครับ ประมาณนั้น ทีนี้เนี่ยในการต่อสู้คุณจะได้รับในส่วนของโบนัสความเสียหายธาตุทุกธาตุย้ำว่าทุกธาตุนะครับ ทุกธาตุเลยนะ ซึ่งขัด 1 จะอยู่ที่ 8%นะครับ แต่ผมมีขัด 3 มันเลยเป็น 12%เนาะ ขัด 1 จะอยู่ที่ 8%แล้วก็ในทุกๆ 4 วินาทีจะสามารถ stack เพิ่มขึ้นได้ 1 ชั้นครับ หมายความว่ายิ่งคุณเอาเมดิเบสออกมายืนนานเท่าไหร่ ตัวของโบนัสตรงนี้เนี่ยก็จะได้เพิ่มขึ้นมากขึ้นเท่านั้นนะครับ โดยสูงสุดอยู่ที่ 4 stack ใช่ไหม8 4 ก็ 32 คุณได้โบนัสธาตุ 32%จากขัด 1 นะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของขัด 3 แบบผมเนี่ย ก็จะเป็นเท่าไหร่อ่ะ 48% ซึ่งนั่นมันพอๆกับถ้วยเลยนะ มันถือว่าเยอะมากๆนะครับ ซึ่งเอาจริงๆเราอาจจะไม่ได้ตีครบ 16 วิ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราก็น่าจะตีเกิน 4 วิอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นยังไงคุณก็ได้โบนัสธาตุเนี่ยขั้นต่ำประมาณช่วง 16%แน่ๆ ถึงแม้ว่าเลข damage จะดูไม่ค่อยเสถียรมาก แต่ว่าเอาเป็นว่าอาวุธเล่มนี้เนี่ยไม่ได้มีดีแค่อัตราคีเขายังให้ทั้งโบนัสธาตุด้วยนะครับทำให้คุณเนี่ยสามารถปั้นตัวละครได้ง่ายมากขึ้นนั่นเอง และการที่เขาให้ ATK tier กลางมาเนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยไม่ได้ปั้น ATK ลำบากเท่ากับพวกอาวุธ4ดาวหรืออาวุธ 5 ดาวบางอันที่ให้ ATK ต่ำนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยถือว่าอาวุธ Lost Prayer อันนี้เนี่ยเป็นอาวุธที่ดีที่สุดในบรรดาสื่อเวททั้งหมดเลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิป นี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับ
Literally just look at that melody.
ชอบกันหรือเปล่า ถ้าหากชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe เพื่อแรงใจกับคลิปใหม่ๆของผม
Alright, na
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ บายจ้า
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo. I got my fingers that I can withdraw. Run out the door. I shine my wrist.